บาล็อกสเปคแค่อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด นะมรรคมีองค์แปดมันก็ยิงลงมาตัวย่อลงมาอยู่แล้ว นะสองข้อแรกก็เป็นปัญญาอยู่แล้วสามข้อกลางก็เป็นศีลอยู่แล้วสามข้อสุดท้ายก็เป็นสมถะอยู่แล้ว ทำอานาปานสติก็ลากศีลสามข้อมาด้วยลากสมาธิลงมาด้วยสามข้อสุดท้ายของมรรคแปดใครทำอานาปานสติก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำอริยมรรคมีองค์แปดอยู่หกข้อไปในตัวเลยมีศีลอยู่ในตัวมีมหาทานห้าอยู่ในตัวได้ทำตามอริยมรรคมีองค์แปดอยู่หกข้ออยู่ในตัวอีกเหลือสองข้อ สัมมาทิฏฐิ นะ กับความเจตนาที่จะออกจากกาม นี่ธรรมทิฏฐิก็คืออะไรนั่นแหละความเห็นถูกต้องในอริยสัจนั่นแหละ เห็นว่านี่คือทุกข์ นะที่นี่เส้นทางที่จะ นี่อริยสัจสี่นี่คือ เห็นว่านี่คือสัจจะความจริง นะแล้วก็หยิบมาใช้หยิบมาฝึกเจ้าของ อย่างนั้นนะ เราไม่ได้สเปะสปะแม้กระทั่งการฟังฟังเราก็ไม่ฟังสเปะสปะ เราฟังแค่อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดแปล อืมแล้วก็นั่นแหละ อานาปานสติแปล แล้วก็ไปฟัง แล้วก็ทำความเข้าใจว่า อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเนี่ย นะเอามาใช้กับอะไร นะสุดท้ายก็มาอยู่กับอานาปานสติ แล้วอานาปานสติมันคืออะไรมีสติอยู่ที่ลมเพื่ออะไร มันก็ต้องเอาปฏิจจสมุปบาทเข้ามาครอบเทียบเคียงอีกอ๋อ มันทำให้ภพชาติน้อย นะแล้วก็เข้าสู่การไม่มีภพก็คือไม่มีชาติไม่มีการเกิดนั่นเองเนี่ยเราก็เข้าใจ อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดคาบลงขันธ์ห้าจึงปฏิจจสมุปบาทครอบลงขันธ์ห้าจึง เพราะว่าในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพานแล้วท่านจะไปฝึกมาทำอะไรล่ะทีเนี้ย ไม่ใช่มาเอามาสังเกตสังกาตัวขันธ์ห้า นิโรธก็คือความดับอะไรดับจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง นะ พอเข้าใจนะ เราเลยสบายไง เราเลยบอกเห็นการฝึกเส้นทางที่จะพ้นทุกข์ไม่ได้ยากเลย นะพอรู้หลักแล้ว อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดปฏิจจสมุปบาทเอามาครอบลงขันธ์ห้าเลยตึง เอามาคอยสังเกตสังกาทีนี้มันจะเป็นมรรคสามัคคีของมันเองโดยธรรมชาติ มาเห็นอะไรมาเห็นธรรมชาติมาเห็นการเกิดดับมาเห็นทุกข์แค่นั้นเองเห็นนะ นะ เอามาเห็นมาศึกษาเรียนรู้ที่เราหลงอยู่เนี่ย ว่าย่อๆขันธ์ห้าคือกองทุกข์เนี่ยมันทุกข์เพราะอะไรขันธ์ห้า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง นะเห็นไหมรูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ช่วยตัวตนเนี่ย สัญญาไม่ช่วยตัวตนเห็นไหม สังขารไม่ช่วยตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตนว่าย่อๆขันธ์ห้าคือกองทุกข์ ท่านเห็นหรือยังขันธ์ห้าคือกองทุกข์ นะ รู้รอบในกองทุกข์หรือยัง การรู้รอบในกองทุกข์ก็คือรู้รอบในธรรมชาติห้าขันธ์เนี่ย ว่ามันเป็นของเกิดดับอยู่เนี่ยเลยเขาเรียกว่ารู้รอบในกองทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ห้าคือกองทุกข์ รู้รอบในกองทุกข์ก็โอ้รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเออมันไม่เที่ยงจริงๆเนาะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่การดูลมหายใจมันก็เกิดมันก็ดับมันก็เกิดมันก็ดับมันก็เกิดมันก็ดับของมันอยู่ธรรมชาติ ไอ้ตัวรู้มันก็รู้ลมอยู่เนี่ย ฝึกการกลับมารู้ลมบ่อยๆไอ้ตัวสติตัวเนี้ยมันก็เด่นชัดขึ้นมานะมันก็จะได้เห็นลักษณะเหมือนมีละครอยู่สี่เรื่องนี่คอยแสดงให้ดูอยู่นะไอ้ตัวนี้มันก็มันมีสติมันเข้าใจแล้วมันก็ไม่ได้เข้าไปยึดใน ในละครสี่เรื่องนี้ ก็ต่างคนต่างอยู่ พวกนั้นก็ทำงานของมันอยู่ก็เป็นผู้เห็นธรรมในธรรม นะธรรมชาติมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ก็ไม่ได้เข้าไปยินดียินร้าย นะอันนี้ก็คือเป็นสภาวะความเป็นอรหันต์ในปัจจุบันได้เลย นะคือไม่มีภพนั่นเอง เนาะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ คุณณัฐพงศ์ถามว่าฝึกอานาปานสติต้องเข้าใจคำสอนอะไรไหมครับ เช่น อริยสัจสี่ หรือดูลมเฉยๆครับ
พอเข้าใจนะเพราะว่า ถ้าสมควรจะเข้าใจพอจะฟังได้ฟังพอจะศึกษาได้ศึกษาได้แค่นี้เล็กๆน้อยๆได้ แต่ถ้าไม่รู้เลยเนี่ยบางทีมันไปติดอยู่ที่ลม นะติดอยู่ที่ลม ถ้าไม่เห็นตอนที่ลมหายใจดับสภาวะธรรมนั้นขึ้นมาเนี่ยนอกนั้นจะติดที่ลมหมด ถ้าฝึกไปแล้วลมหายใจไม่มีเนี่ยท่านจะได้ไปเจอสภาวะธรรมที่ไอ้ตัวเนี้ยที่มันไม่มีลมหายใจ มันก็จะเป็นสักแต่ว่ารู้อยู่เฉยๆ อันนี้ก็โชคดีไป นะ แต่มันเราเราตามที่เรา ศึกษาในเรื่องปฏิบัติแล้วว่ามันช้า สู้เรียนสู้ศึกษาไว้การว่าศึกษาเนี่ยไม่ได้อะไรนะฟังก็ได้ นะทุกข์คืออะไรทุกข์นิโรธ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ฟังเอาก็ได้ มันคืออะไรแค่นั้นเอง อืม
นี่ก็เดินบิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับนะคะวันนี้ก็มีผู้ปฏิบัติธรรมมาด้วยสามท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเดินเจ็บเท้าไหมเดินครั้งแรกเจ็บเท้าไหมเห็นนี่ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะอนุโมทนาสาธุนะคะสาธุเจ้าค่ะขออนุญาตลงไลน์นะคะ